รถชั้นแรง แรงเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวก็รู้
นาลีขอเดินนะลีกลัว
เออ เดี๋ยวยูริ เดี๋ยวป้าขี่ขึ้นไปก่อนแล้วยูริค่อยเดินตามนะ โอเคป่ะ หลบแป๊บหนึ่ง
ระวังด้วยนะ
ยูริเดินไหวเปล่า
ฮะ
เนี่ยเดินเลนนี้นะ
เลนขวา
ซ้ายดิ
ซ้าย นี่
เออ ซ้ายขึ้นแล้วตรงอย่างเดียว มันจะมีจุดพักตรงนู้นหน่อยเดี๋ยวเราไปพักตรงนู้นกัน โอเค ไป <laughs> ถ้าถามว่าชันไหม เออ ก็ต้องบอกว่าถ้าดู ชันแน่นอน ไป มาทางนี้ ขึ้นรถได้
ไม่อ่ะ
มันไม่ชันแล้ว มา
แต่ลีกลัว
ไม่ต้องกลัว มันไม่มีแล้ว หมดแล้ว มา ขึ้นมาเร็ว
ป้ากลับรถก่อนขึ้นไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวกลัวมันไหลอ่ะ
ไม่ไหล ไม่ไหล ไอ้นี่มันไม่ไหลขึ้นมาเลย มาเร็วๆดิ มันไม่ มันไม่ชันแล้ว มา
แต่ลีกลัว
ไม่ต้องกลัว มันไม่มีแล้ว หมดแล้ว มา ขึ้นมาเร็ว
ป้ากลับรถก่อนขึ้นไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวกลัวมันไหลอ่ะ
ไม่ไหล ไม่ไหล ไอ้นี่มันไม่ไหลขึ้นมาเลย มาเร็วๆดิ มันไม่ เออ มันไม่ไหลหรอก โอ้ ต้องไว้ใจพาเดี๋ยววะ จับไปดิ เออ
ป้าจะ
ก็เผื่อมีรถฝั่งตรงข้ามมาไง
แดง
รถกิ่งใช่ไหม
ได้
อ่าจะถึงแล้ว โอ้โหมากันสองคนดิกินน้ำมันไปเยอะพอสมควรเลยเนี่ยไอ้ลิ เออ พอกล้องถ่ายตรงนี้อยู่ดีปุ๊บหันมาทีนึงกล้องหายไปไหนแล้ว <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดถึง พูดถึงกล้อง นะมีคนมานั่งด้วย เฮ้ยย่อเฮ้ยย่อ อ่า อ่าถึงแล้ว อยู่นี่เดินขึ้นไปตรงนู้นนะ เดินไปตรงนี้ โอเค ตรงไปเลยตรงไปเลยเนี่ยเดินขึ้นตามนี้ไปเลย เอาหลบหน่อยหลบหน่อยเร็วเร็วเร็ว เดินตรงไปตรงนู้นเลยก็ได้ตรงนู้นจะมีศาลาให้นั่งอยู่ไปเลย อยู่นี่ตั้งตกมาเอา เนี่ย เนี่ย เปิดกระเป๋าทิ้งไว้เปล่า อืม
ใช่อ่ะ
เออเก็บก่อนมา ของเราหรือเปล่า ไปเดินไปตรงนู้นเลยตรงนู้นจะมีศาลาอยู่ไป ตรงนู้นมีศาลาอยู่ไป เดินไป บ่อยอยู่ครับ เออถึงแล้ว